สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้มาดู ของเด็ดของแร อีกชิ้นหนึ่งในตำนานแล้วกัน พอดีเมื่อวานน้อง แอร์ในเพจเนาะได้ทำกระทู้รีวิวเปรียบเทียบ ให้สวยงามมากเลยเกี่ยวกับเรื่องตัวกระเป๋าแดงใบเนี้ยนะฮะ ก็ทำให้มีไฟว่า เราไม่ได้เห็นกระเป๋าใบนี้ <laughs> ของตัวเองมา โอ้ น่าจะ 2-3 ปีแล้วนะที่ผมไม่เห็นกระเป๋าใบนี้คือผมยัดตู้แล้วผมก็ยัดตู้เลยนึกออกไหม มันก็เลย ของจริงก็ดูโทรมๆไปแล้วด้วยนะเนี่ย โอเคครับก็นั่นแหละคือประมาณว่าเราไม่เห็นของเห็นกระทู้เขาแล้วล่ะเรา ไม่ เห็นโอ้นี่วางของทับไป มีเป็นรอยบ้างนะเนี่ยโอเคนี่ โอเคก็ นะเห็นของเขาแล้วเราก็ คิดถึงของเราแหละเราก็ไม่เคยเห็นของเรา <laughs> มานานแล้วก็เอามาทำเรื่องมาดูซะหน่อยว่าจะเป็นยังไงก็ยังสภาพยังดีอยู่นะครับผมว่าเป็นรุ่นที่ทำมาดีพอสมควรอะหนังหนึ่งอะไรเนี่ยถึงจะเป็นหนังก็ค่อนข้างมั่นใจว่าหนัง PU นะแต่ก็ยังทำงานทนทานดีอยู่ไม่เหนียวไม่พังอะแล้วเราก็เก็บไว้ดีมากด้วยแหละ โอเคนะครับ ก็เริ่มต้นเลยว่ามันคืออะไร นะตัวนี้คือกระเป๋าแดงบิ๊กใส่บิ๊กบุ๊กเรื่องดราก้อนบอลในตำนานนะครับก็ คนส่วนใหญ่ก็ ที่ไม่มีตัวนี้หนึ่งเพราะไม่ทัน นะไม่ทันมัน แล้วก็ จะลงรายละเอียดว่าจริงๆกระเป๋ารุ่นเนี่ยมันมีอยู่2เวอร์ชันด้วยกัน หลายๆท่านก็จะไม่ทราบว่ามันมี2เวอร์ชันเนาะเดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดกันนะผมก็หมุนให้ดูแล้วกันหน้าหลังนะครับ หน้าข้างหลังเป็นรูปดาวไม่ทราบเห็นไหมเอ่ยปึ๊บ ปึ๊บดาวนะโอเค ไม่รู้จะทำยังไงให้ชัดดี โอเค พอดีผมมองสะท้อนผมยองมองกล้องแล้วมันย้อนด้วยแหละก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมนะครับหูหิ้วหน้าตาอย่างนี้แล้วก็ตัว ข้างบนก็จะมีเป็นกลมๆเหล็กยึดสำหรับยึดที่หิ้วนะ ยึดที่หิ้ว เหล็กตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยทำให้มันไม่ขึ้นสนิมยากมากเลยของผมนี่ก็ยัง ไม่รู้เรียกได้สนิมไหมมันก็คงเป็นสนิมบ้างแล้วล่ะ นิดๆหน่อยๆแต่ว่า ก็ยังรับได้อยู่เราเก็บไว้ค่อนข้างดีนะครับเก็บลึกเก็บไม่ชื้น เก็บให้ทนเนาะ โอเค เมื่อกี้ผมแตะไปว่ากระเป๋าตัวเนี้ยมันใส่สำหรับ อะไรอะสำหรับใส่บิ๊กบุ๊ก รุ่นแรกเวอร์ชันแรกนะครับ วิธีแกะของมันง่ายๆเลยก็แค่ 1 มันจะมีข้างๆนะ ให้เพื่อนๆดูอึ๊บ นี่จะเปิดคุณต้องแกะตัวนี้ก่อนปึ๊บนะอันนี้คือเวอร์ชันรุ่น 2 จะเป็นพลาสติกเนาะเปิดมาครับ คุณตอนนี้ก็สามารถเปิดไอ้นี่ได้แล้ว เปิดฝาได้แล้วนะครับ เปิดฝาปุ๊บ ผมก็ไม่ทราบเห็นหรือเปล่า คือข้างใต้เนี่ยก็จะมีกระดุมอยู่ 4 อัน กระดุม 1 กระดุม 2 กระดุม 3 กระดุม 4 นะ ติดอยู่กับส่วนข้างล่างนี้ ตัวนี้เนี่ยต้องระวังให้มากๆ ถ้าเกิดเก็บไม่ดี เก็บโทรม ปล่อยไว้โทรมตัวเนี่ยพังก่อน เวลาคุณดึงแกะเข้ามานี่แบบ คือหลุดเลยอะ่ะ ส่วนใหญ่ที่หลุดคือจะหลุดตัวบนนี้นะ เพราะมันเนี่ยมันไม่ได้ยึดติดกับอะไรนึกออกไหมฮะมันเป็นตัวล็อกอยู่ข้างในผ้า ก็เวลาดึงนี่ก็หลุดฟับออกมาง่ายๆเลยนะตัวกระดุมล็อกข้างบนเนี่ย ก็เวลาแกะให้ระวังที่สุด หาวิธีเวลาเปิดก็ใช้เล็บ งัดตรงเหล็กแทนจะไปงัดตรงผ้านะครับพอคุณเปิดขึ้นมา ก็จะเป็น ตัวหนังสือแล้วนะ ของผมนี่หนังสือยังมือหนึ่งอยู่เลยอะไอชุดเนี้ยเพราะว่า คือผมไม่ได้อ่าน <laughs> ให้เพื่อนดูเดี๋ยว ปึ๊บ อึ๊บ เนี่ย ไม่เคยแกะแต่ว่าสีไม่ค่อยสวยนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมซื้อเนี่ยผมไม่ได้ซื้อตอนที่มันออกผมซื้อตอน เพื่อนๆทราบแหละของ Nation อ่ะมันจะเป็นยุคที่ ออกมาแล้วยุคที่เขาออกแล้วขายไม่ออกแล้วเอามาโละขาย <laughs> นะมันก็จะเป็นเนี่ยแหละช่วงที่ผมเก็บถูกที่สุดแล้ว คนก็มาโละขายทั้งหมดทั้งมวลมือหนึ่งทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยผมรับมาถ้าจำไม่ผิด ไม่ 1,600ก็ 2,100อ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะอะไรประมาณนั้นคือทั้งชุดไม่รวมกระเป๋านะไม่รวมกระเป๋ามีเรื่องมีราวไม่รวมกระเป๋าเฉพาะหนังสือเนี่ยผมนะรับมาประมาณนั้นแหละไม่ 1,900 ก็ 2,000 นิดนี่แหละก็ยังมือหนึ่งในเซียวอยู่เนาะทุกเล่ม ก็เป็นชุดที่แบบ ยังไม่มีเป็นชุดที่ยังไม่มีอะไรอ่ะยังไม่มี อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะขีดอ่ะ ยังไม่มีแต้มยังไม่มีแต้มสียังไม่มีแต้มสีแต่ก็ไม่ใช่ชุดที่สวยมากคือคนสวยๆคนเขาคงคัดไปหมดแล้วอ่ะเนาะอย่างมีบางเล่มเนี่ยอย่างเล่มนี้ไม่ค่อย ข้างบนไม่ขาวอ่ะแต่ข้างขาวโอเคก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ก็ผมก็ซื้อมามันก็ยังไม่ได้เก่าพอที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะก็โอเคก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสนะก็ยังเป็นเก็บไว้เป็นมือหนึ่งอยู่ที่ผม พอมันนึกย้อนอ่ะแน่นอนแหละเรามีเล่มที่มันสวยกว่านี้ได้ตอนนู้นแต่เราไม่ได้ซื้อก็ผมก็ save เงินไปเยอะอ่ะ 2,000 ซื้อมา1,000 กว่าบาท 2,000 เองอ่ะหนังสืออ่ะนะครับไอตัวแพงเนี่ยคืออีกระเป๋าใบนี้ นะกระเป๋า คือสายสะสมก็ทราบกันแหละมันคือหนึ่งใน Holy Grail หนึ่งในรางวัลชีวิต สายสะสมหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนไขว่คว้านะครับมันคือกระเป๋า แดง บิ๊กบุ๊กรุ่นเวอร์ชันแรกนะมันจะต่างคือดีกรีของมันเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับอะไรทั้งปวงคือมันเป็นดีกรีที่ว่าเหมือนกับ ถ้าคุณเป็นสายสะสมคุณต้องเป็นสแตมป์หนึ่งสแตมป์ที่คุณต้องปึ้งไปว่าเฮ้ยฉันมีแล้วเว้ย นะก็คือกระเป๋าใบนี้ แล้วก็ที่หนักไปกว่านั้นคืออะไรกระเป๋าใบนี้มันมี detail ก็คือว่ามันมี อยู่2เวอร์ชัน นะครับมีเวอร์ชันก่อนหน้านี้อีก1อันซึ่งผมยังไม่มีเลย ก็มีน้องแอร์ที่เข้ามาลงไว้เขาก็โอเคเป็น หนึ่งในไม่กี่คนที่มีแล้วก็หนึ่งในไม่กี่คนที่มีอยู่2ใบ2เวอร์ชัน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแน่นอนเวอร์ชันแรกเนี่ยก็จะ มันแน่นอนนะอะไรเวอร์ชันแรกมันก็ต้องหายากกว่าอยู่แล้ว ก็นั่นแหละครับ เวอร์ชันแรก ผมเองก็ยังหาอยู่ซึ่งไม่มีหลุดมาง่ายๆหรอกแค่เวอร์ชัน2มีหลุดมาบ่อยๆก็ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูชักหัวงงแล้วจะไปอะไรต่อก็ อ่ะเริ่มจากว่ากระเป๋าก่อนเลยของผมได้มายังไงของผมมันมีมาประมูลนะฮะช่วงนั้นมันมีมาประมูลตอนนั้นยังไม่ออกสันทองนะราคามันก็สูงคุณไม่ต้องพูดถึงเลยราคาสูง มีหนังสือสวยชุดหนึ่งพร้อมกระเป๋า ผมไปหุ้นกับน้องคนที่ต้องการแค่หนังสือ นะผมไปหุ้นกับน้องที่ต้องการแค่หนังสือแล้วผมก็หุ้นซื้อจากกระเป๋า เปล่าๆกระเป๋าเปล่าๆนะน้องเขาได้หนังสือไปกระเป๋าเปล่าๆ ผม หารกับเขาผมได้มาในราคา 5,000 บาท กระเป๋าเปล่านะครับนะสมัยโอ้4-5 ปี 6 ปีที่แล้วอ่ะนะ 5,000 กว่าบาทดังนั้นคุณก็ไม่ต้องพูดเลยว่าสมัยนี้กระเป๋าใบนี้เปล่าๆมันมูลค่าราคาเท่าไหร่ นะครับ ล่าสุดที่เขาประมูลกันล่าสุดที่เขาประมูลกันนี่ล่าสุดนี่ก็ ปี 2 ปีแล้วนะ กระเป๋าใบนี้ประมูลกระเป๋าเปล่าอยู่ที่ 10,000 บาท กระเป๋านะฮะ 10,000 บาท กระเป๋าเปล่าๆ <laughs> 10,000 บาท นั่นแหละ นะดังนั้นก็ ไม่ต้องพูดถึงว่าเวอร์ชัน1จะขนาดไหนเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูง่ายๆก่อนแล้วกัน เวอร์ชัน1กับเวอร์ชัน2ต่างกันยังไง มันก็ต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนะ detail ก็คือตัว กระเป๋าเวอร์ชัน1ก็ ลวดลายเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายลวดลายต่างกันไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้อง Google เอาเองเพราะผมก็ไม่มีรูป แล้วก็ไม่มีปัญญาทำกราฟิกเข้าไปให้เพื่อนๆดู <laughs> นะต่างกันนิดหน่อยคือขนาด ลวดลายเหมือนกันขนาดเวอร์ชัน1ก็จะสั้นกว่านิดนึง สั้นกว่าน้อยนึงผมก็ไม่เข้าใจว่า มันสั้นกว่าได้ยังไงเนาะเพราะหนังสือมันก็พอดีอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่า เฮ้ยมันสั้นกว่าได้ด้วยเหรอวะ <laughs> ซึ่งหนังสือผมว่ามันเป็นชุดเดียวกันนะผมไม่รู้ผมไม่มีผมก็เลยไม่รู้จะอธิบายให้เพื่อนๆดูยังไง ข้อ สั้นสุดแต่แน่นอนความสั้นความยาวเนี่ยพอดูด้วยตัวของมันเองไม่มีตัวเปรียบเทียบก็จะดูยาก ดังนั้นถ้าจะดูให้ง่ายที่สุดเลยคือเวอร์ชัน1เป็นอะไรเวอร์ชัน1ตัว buckle คือตัวล็อก ตัวนี้ ของเวอร์ชัน1จะเป็นเหล็กอันเล็กๆเหล็กอันเล็กๆขึ้นมานะก็คือเส้นอันนี้ก็จะเล็กกว่านิดนึงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กกดปุ่มแล้วก็ยกแยกคล้ายๆอย่างนี้แต่ไม่ใช่อย่างนี้คือมันจะเป็นกดปุ่มแล้วก็เด้งขึ้นมานะตามแบบตัวล็อกเหล็กทั่วไปอ่ะเพื่อนๆนึกออกอ่ะกดปุ่มแล้วก็จะ กดลงไปแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะ ก็เท่านั้นแหละครับ ก็เป็นเหล็ก คือ ต่างแน่นอนในสายสะสมคือบางถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายสะสมคุณก็บอกเอาเฮ้ยมันต่างแค่นั้นมัน อะไรยังไงไม่ได้สำคัญอ่ะโอเคก็ถ้าคุณเป็นสายนั้นน่ะผมก็จะไม่เถียงอยู่แล้วเพราะมันแน่นอน มันอยู่กันคนละแนวอะนะครับ เหมือนกับ คนหนึ่งให้ความสำคัญกับมันกับคนไม่ให้ความสำคัญกับมันเนี่ยมันก็แน่นอนพูดไปมันก็ ไม่มีความหมายอะไรซึ่งก็ไม่ได้มีผิดไม่มีถูกผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดด้วยนะครับว่าใครถูกนะแต่ก็แค่ว่าถ้าเกิดสายสะสม คือมันเป็น ส่วนต่างที่ใหญ่โตมากที่ว่ามัน worth ที่ว่าถ้ามันมีมาหลุดมาให้เสนอราคาหรือหลุดมาให้ซื้ออะราคาแพง เราก็ต้องซื้ออะเพราะมันต้องมีเก็บไว้อะครับนึกออกไหมฮะ ก็นะ มันก็ยังพูดไม่จบอย่างเงี้ยผมก็บอกไปแล้วผมก็มีเวอร์ชันเดียว เท่านั้นแหละผมก็มีเวอร์ชันเดียวเวอร์ชัน2เวอร์ชันนี้เวอร์ชัน1ผมก็ยังไม่มีแล้วมันก็ยังอยู่ใน กล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นมันก็ยังเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่ว่างเปล่าที่ยังไม่ได้ติ๊กอยู่ว่าผม ยังไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนับโดยรวมแล้วกระเป๋าแดงดราก้อนบอลผมมีแล้วใช่ มีแล้วเวอร์ชัน2นะครับ ก็ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะหามาเก็บได้เนาะพวกนี้มันต้องหาเนื้อคู่เลยแหละ คือถ้ามันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราก็ไม่รู้จะหายังไงไอ้รุ่นนี้เนี่ยไม่เหมือนอย่างอื่นนะฮะไม่ใช่เหมือนกล่อง ทองกล่องอะไรที่คุณต้องมานั่งไอ้นั้นที่ กระเป๋า เดธโน้ตอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะยังพอหาประกาศหาได้ ยังพอประกาศหาได้เพราะอะไรเพราะมันใหม่กว่า อันนี้เนี่ย เป็นผมไม่ประกาศหานะไม่มีความหมายยาก ประกาศไปก็ไม่ได้ มันไม่คนมันน้อยครับคนไม่ค่อยมีคน หลงเหลืออยู่ใน ประเทศเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่กี่อันอะนะกี่อันเองไม่รู้อะแล้วก็กี่อันที่จะพร้อมที่จะขายกับกี่อันที่พร้อมที่จะ ที่สภาพมันสวยอะนะครับก็ประมาณนั้นก็ทำมาแข็งแรงสวยงามพอดูนะเป็น PU รอบตรงส่วนนี้ก็จะเป็นผ้านะครับข้างใต้เองก็จะเป็นผ้านะดังนั้นมันก็จะทนอยู่แหละไม่พัง PU เนี่ยสำคัญก็คือ โอ้โหแต่คือทำเหมือนกับหนังจริงเลยนะแต่ผมไม่เชื่อว่ามันใครจะเอาหนังจริงมาทำขายอย่างนี้นะ ยังไงก็ต้อง PU แหละ <laughs> นะตรงนี้เป็นผ้าก็ นะไอเนี่ยสำคัญคือทำเก็บยังไงรักษายังไงไม่ให้มันเสื่อมสภาพไม่ให้มันลอกไม่ให้มันขาดนะครับนะทุกอย่างทั้งเกมสะสมเนี่ยทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณรักษายังไงนะครับ ขอแตะนิดนึงแล้วกันว่าเนี่ยของผมอย่างที่บอกผมเก็บของผมเนื่องจากผมไม่อ่านผมเป็นคนชอบสะสม ของที่ผมสะสมทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็น ถ้ามือหนึ่งได้คือถ้าผมได้มามือหนึ่งมันก็จะอยู่ในมือหนึ่งอ่ะเอางี้ดีกว่า แล้วเมื่อวานพอดีผมก็ มีกระทู้ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ้ย เก็บมือหนึ่งทำไมบางคือนึกออกไหมฮะมันเป็นการขัดแย้งการตีกันในตัวของคนที่เก็บสะสมเป็นของมือหนึ่งกับของมือสองคือมันมีสายที่สายอ่าน นะฮะดังนั้นคุณมันควรจะต้องแยกกันชัดเจนว่าคุณสายไหนคุณสายสะสมสายอ่านสาย ไม่อ่านอะไรเงี้ยคือก็มัน ไม่มีความผิดในตัวของมันเองอะนึกออกไหมครับถ้าคุณเห็นมันว่าของที่คุณสะสมเนี่ยเป็นของสะสมอย่างผมมองเนี่ยเป็นชิ้นสะสม ผมไม่อ่าน ถ้าสายอ่านก็จะบอกโอ้ยไร้ค่าซื้อหนังสือมาไม่เคยเห็นข้างใน ไม่อ่านเพื่ออะไรอะก็ถ้าในแง่สายสะสม ผมก็จะมองว่า ผมอ่านอะไรก็ได้ปะไม่ต้องอ่านชุดนี้ถูกไหมครับ ผมซื้อแล้วนี่ผมเสียตังค์ซื้อค่าลิขสิทธิ์ไปหมดแล้วผมจะอ่านผมก็อ่านออนไลน์อ่านเล่มเล็กเล่มอะไรก็ได้อันนี้คือผมมองเป็นของสะสมผมมองเป็นมูลค่า ในตัวของมันเองที่ไม่มีวันลดลง จากการแกะอ่าน นะดังนั้นถึงบอกนะครับมันเหมือนกับของเล่นนะครับของเล่นมือหนึ่งกับของเล่นมือสองมันต่างกัน นะก็มันไม่ควรจะมาด่ากันไปด่ากันมาถ้าเกิดคือ ไม่รู้สินะครับ ก็ผมว่ามันได้แหละคือคุณจะอะไรคุณจะอ่านคุณจะไม่อ่านมันไม่มีความผิดในตัวของมันเองนะครับอย่างเงี้ย คือผมพูดง่ายๆคุณฟังผมเอาชิ้นเนี้ยไปประมูล วางชิ้นติดกับ ชุดที่เหมือนกันแต่เป็นหนังสือมือสองอ่ะ คุณว่าชิ้นไหนได้ราคาดีกว่า นะคำตอบมันก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละครับว่าทำไมผมถึง ผมเนี่ยทำไมเราถึงอยากจะเก็บตัวนี้ให้เป็นอย่างนี้ต่อไปอีก หลายสิบปีเพราะผมจะ เก็บมูลค่าส่วนต่างตัวนั้นไว้ แล้วส่วนมูลค่าส่วนต่างตัวนั้นอ่ะมันจะเพิ่มทวีคูณเข้าไปในตัวของมันเองนะครับแล้วซึ่งเราก็ไม่ได้จะขายอยู่แล้วแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เรามีอ่ะ มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะ เหมือนกับคนเล่นของสะสมทั่วไปนะครับนะ ก็เท่านั้นเองแหละผมที่แต่พอดีอ่านกระทู้น้องเมย์เมื่อวานแล้วเราเข้าใจเราเก็บสะสมตัวนี้มาเป็น10ปีแล้วเราก็ไม่เคยอ่านมาเป็น10ปี ซึ่งผมก็จะโดนอยู่เรื่อยๆว่าเอ้ยไม่อ่าน ผิดนะซื้อหนังสือไม่อ่านมาโยนทิ้งดีกว่าอะไรเงี้ยคือเราเจอมาตลอดเรื่องคอมเมนต์เรื่องอ่านไม่อ่านเนี่ยโดนมานานแล้วซึ่งเราก็ส่วนตัวผมเฉยๆไงเราไม่ได้โดนอะไรใครจะหาว่า เก่งเกิงอะไรก็แล้วแต่คุณเราหนึ่งผมไม่ได้ขายถึงผมจะขายมันก็สิทธิ์ของผม นะฮะแต่นั่นแหละเราก็ไม่ได้ขายเรา happy ที่จะเก็บ รู้ในใจว่าเรามีของ สวยของดีอยู่ในมือแล้วเราก็ มีความสุขแล้วอะแค่นั้น นะครับก็ นั่นแหละนะจากดราก้อนบอลกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็กระเป๋าแดงดราก้อนบอลบิ๊กบุ๊กนะครับ เวอร์ชัน2นะแล้วก็เอามาลงใน media ให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียไว้ทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะเนี่ยก็เป็น ผมเคยบอกแล้วว่ามันเป็นทุกคนนักสะสมมันจะเจอกำแพงและ อันนี้ก็คือหนึ่งใน top 5กำแพงที่คุณจะเจอว่าคุณจะหาไม่ได้ นะฮะรอไปเถอะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่คุณต้องเจอเนื้อคู่จริงๆคุณต้องเจอดวงจริงๆแล้วคุณต้องโชคดีจริงๆที่จะมีสิ่งนี้มาขายใน ช่วงเวลาที่คุณสะสมแล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีตังค์ซื้อมัน นะครับขอบคุณครับ